หวานเจี๊ยบเลยแม่
10 บาทโอ้ของขายเยอะมาก
อะไรคะ
ข้าวเหนียวดำ
หมดแล้วค่ะ
โอ้กุ้ง
อืม
มีนกอีกแล้ว
กุ้งเยอะมากวันนี้ ตัวใหญ่มาก ต้มหรือยังคะ
อันนี้ดิบนะคะต้มตรงนี้นะคะชิมได้เลยจ้า อันนี้ต้มแล้วนะคะเดี๋ยวนี้จะมีวันนี้ยังไม่ได้ถอนหรอกมันยังไม่แก่
เหรอ
ชิมถั่ว
อันนี้แก่มันขายหมดแล้ว
ไม่จะเอาไว้แบบไปปลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอาไปละพันนะเตี๋ยแล้วก็ไม่จอบไหม
ฮะ
แต่ว่าเม็ดแห้งหนูก็มีอยู่แต่ว่ามันหังปลาหลายมันไหนพี่ใส่หลายโลบ่
เหรอ
แต่ว่าปลูกที่ไม่ได้นะอันนี้ต้องปลูกห้าง
ได้
70 เส้น
ได้ไปหลังเอามาให้หน่อยเดี๋ยวเอาเบอร์ไว้น้องรักเอาเบอร์เขาไว้
เอาวันพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าจะมา
เราลองพรุ่งนี้ก็ได้นะ
พรุ่งนี้ก็ได้ที่จะ
มันมีกี่กิโลอ่ะ เม็ดแก่แล้ว
เม็ดยังไม่ได้แก่
เอาเหรออืมอืม
แต่ว่ามันแพงนะมันโลละ80 บาท20 บาท
อืมแม่นบ่ล่ะ
โลนึงก็ได้เยอะมันแห้ง
มันแห้งแล้ว มันแห้งแล้วมันเบาไงมันเบา
เหรอ
อันนี้2 โลกว่าถึงจะได้โลนึง
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเบา
ซื้อแนวมาแบบนั้น
อุ้ย
ซื้อแนวเขามา
งั้นเอามาลองสักโลก่อนไหมหรือ2 กิโล
ถ้าจะเอาแบบร้านลายเสือน่ะมี
อืม
ใครจะปอกให้อะ
พันเกษตรเขาเรียกพันเกษตร
เหรอ
ใหญ่ๆหน่อย
ซื้อถั่วไปปลูกอีกอะทุกคน
โล10
กินถั่วอร่อย
มีประมาณ 2-3 โลอะเนาะ
อันนี้ไม่ใช่
ได้อยู่ประมาณนั้น
ลายเสือ
โอเคเอามาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเอาเด้อ
อยากได้ลายเสือ
เดี๋ยวจะมาไหม
วันนี้เอานี้ก่อน
เอาแต่พันนี้ใช่ไหมพันนี้ไม่เอาใช่ไหม
เอา
อันนี้เอาไป
วันนี้ไม่เอา
อันนี้วันนี้เอาไปต้มค่ะ
พันนี้ไม่เอา วันนี้เอาไปต้มเฉยๆ
อันนั้นโลนึง ตั้งแล้ว
อันนี้โลนึง
ปลู กในท้องนาก็ได้เหรอคะ
ได้แต่ว่าอันนี้มันต้องรดน้ำตลอดนะคะไม่ให้ขาดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วยใส่ปุ๋ยให้สูตร15
อ๋อค่ะค่ะ จ้ะ เขาจะไปลองปลูกดู
ถ้าสูตร 15เราลองดูโอเค อันนี้ บัวนี่ไม่ได้กินกัน
มันเงียบไปจอกวันนี้แหละค่ะ <laughs> ซื้อนะคะคุณแม่ อาจจะสุดแน่ <laughs> เอา89ก็ได้เด้อ อะไรสูงน้ำนาง621 612
ถ้าลงรักนี้
เหมาปลาแล้วค่ะ
มันเป็นปลานิ่ลองหากินสิล่ะมันกิน
คนไม่ค่อยกินปลาตัวใหญ่แต่เหมาปลา ไปฝาก
ผมก็หาได้อย่างนี้แหละ ตอนนี้เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย
เขาเรียกปลาจอก
ปลาจอ
แต่เสียบเลยค่ะ มันมันดีมันปลาจอก
แถวบ้านเขาเรียกปลาตะโกบ
เข้าไปทำอะไรได้บ้างเนาะ
อุ้ยปลา
เห็ดสมปลาก็ได้ค่ะเห็ดปลาสมก็ได้ทำ
ตะโกบนี่ มันอร่อย
เขาเอาไปลาบได้ไหม
ได้
ได้
ค่ะ
อร่อยกว่าปลาตะเพียน
คนปลาจีนเขาชอบเอาไปนะ
โอ้จานมาไกลเหรอนี่ครับ510
ว่าจะไม่ได้ถ่าย คลิป เจอปลาตัวใหญ่ ทุกคนได้ปลาตัวใหญ่ค่ะ ไหวไหมล่ะทีนี้
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ อันนี้มันอ้อนนะนี่ เขาเรียกมันอะไรคะ
มันอ่อนค่ะ
มันอ้อน มันมือเสืออันเดียวกันไหม
ใช่ใช่
โอ้น่ากิน
อร่อย เวลาต้มมันจะฟู ค่ะ
ผลไม้ก็เยอะ ผลไม้เยอะมากวันนี้
ไปทำอะไร
ใส่รถพ่วงขาย ฝั่งนี้ตอนเย็นเขาจะเป็นตลาดนัดนะคะ เรามาฝั่งนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามี สามีจะกินกล้วยหอม
ตัวนี้ก่อนไปห้ามนะ ถุงเท่าไหร่นะ
25ค่ะ3 แผ่น 25
มีคนละครึ่งด้วย
บาทละเท่าไหร่
เขาต้องอันละ5 บาทค่ะ
เอา6 อัน เป็นเท่าไหร่อะ50
พี่ตีมายังลูก
60 70 80
เอากี่อันนะ6นะ ข้าวสารอาหารแห้ง
เอาอยู่ตรงไหนอะหลวงตาบุญชื่น
แกจะเดินเดินผ่าน
เราเดินไปแล้วเหรอ
ยังค่ะเขา รอใส่บาตร จักน้อยเหรอวะ โน
หลวงตาชื่น
เอาของพอไว้นะ
หลวงตาชื่นจะธุดงค์ผ่านจตุรัส
โอ้อีกนานงั้นน่ะ กว่าจะเดินเนาะ
ของพอไว้นะ80ตะโก้
ไปผ่านหนองบัวโคกเห็นเขาลงในเพจ
8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 920จ้ะนับก่อนนะคะ
วันนี้หลวงตาชื่นจะผ่านจตุรัสนะคะ เส้นทางหลัก
หมูทอดหมูย่างไว้ไหนเนาะวันนั้น หมูปิ้ง อย่าบอกนะว่าไม่ปิ้งวันนี้
วันนี้ไม่มี
เออไม่มีเฉย
มีเป็นบางวัน ข้างหน้าหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่อยู่แถวนี้เลยมา
โอ้ทุกคน ตะเวนหาหมูปิ้งไม่มีวันนี้
เออตลกมาก
ไม่มี
ไม่มี
มาเช้าเช้า
ไม่เขาไม่ปิ้งอย่างนี้ดูเหรอ
ก็จะมาดูบรรยากาศตลาดแล้วก็ได้ ซื้อหมูปิ้งกิน ก่อนไปทำงาน ทุกคนวันนี้ เห็นแม่ค้าคุยกันเขาบอกหลวงตา บุญชื่นจะเดินธุดงค์ผ่านเส้นทางนี้ แต่ก็น่าจะสายๆสัก9 โมงอะค่ะ
โอ้น้องไงเขาไอ้นี่แบบนั่งรอเต็มเลย
อ๋อนี่ไงโอ้เขานั่งรอหลวงตาบุญชื่นโอ้ยอยากมาจังเลย แต่มันไกลบ้านพี่นงรักค่ะ ประมาณ20 โลได้ละ เขาใกล้จะมาถึงแล้วนะเนี่ยเขามานั่งรอ ท่านไม่รับ ปัจจัยท่านรับแต่น้ำดื่ม เป็นบุญมากเลยนะถ้าได้มา ให้ท่านเคาะหัวให้ เส้นทางบุญนะคะวันนี้หลวงตาชื่น จะธุดงค์ผ่านไปเส้นทางไป ผ่านหนองบัวโคกด้วย หนองบัวโคกก็อยู่ใกล้ๆกับบำเหน็จ สายแล้วค่ะสายแล้วค่ะ มาทุกวันเมื่อวานก็มาตลาด ก็จะมาเดิน ซื้อของบ้างไม่ซื้อของบ้างได้นิดๆหน่อยๆวันนี้ก็จะได้อะไรบ้างได้ปลาตัวใหญ่ไปไหน
เป็นปลาจีน
<laughs> ตัวเองไม่กินปลาตัวใหญ่นะคะแต่คิดถึงคนอื่น ไม่ใช่คนอื่นคิดถึงพี่น้อง คนปลาจีนเขาชอบกินปลา
โอ้โหปลาตัวใหญ่
อันนี้จะเป็นปลาบึงเหรอ
ปลาบึงละหาร
ปลาไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะปลาบึงตัวใหญ่มาก ถ้ามาสายก็ไม่ได้มาเช้า เขาก็แย่งกันซื้อ แต่สำคัญที่ว่า จะไม่มีตู้เย็นใส่ ตัวใหญ่มากใหญ่กว่าช่องฟิตอีก เดี๋ยวไปต้องไปเคลียร์ของในตู้เย็น
จะไปซื้อตู้แช่มั้ง
ตู้หลังบ้านนู้นน่ะ ตู้ว่างไหมล่ะไปฝาก รีสอร์ทอ่ะ ฝากไว้ในช่องฟิตเลย ถึงเวลาก็จะลืมซะอีกอ่ะ
ซื้อได้หน่อยไม่ใช่ได้วิ่งว่าวนะเป็นสีส้มๆแดงๆนะ มัน เส้นอย่างเงี้ย เอาเล็กเอาใหญ่ มีหลายไซส์นะขอดูทั้งสองม้วนเลยดูสองแบบ
แวะซื้อ ของอีก แวะซื้อของอีกค่ะ ซื้ออะไรเนาะซื้อได้ ซื้อเชือก <laughs> ซื้อเชือกไปทำไม
ได้ไปตีแบบ
อ๋อ ไปทำงาน วันนี้ว่าจะไม่ได้อะไรได้หลายอย่างเลยนะ ตื่นเช้าได้งานหลายสามีบอกจริงไหม
ใช่
ถ้าตื่นสายล่ะ
งานน้อย
ได้งานน้อย
เป็นคนขี้เกียจ
ถ้าตื่นสายเป็นคนขี้เกียจ เพราะว่า สามีไม่เคยตื่นสายเลยค่ะทุกคน ไม่เคยตื่นก่อน หลัง ไม่เคยตื่นหลัง น้อยที่จะหลั
ตีห้า
งตีห้า หมายถึงว่า น้อยที่จะเกินตีห้านะตีห้านี่เขาตื่นแล้วเขาได้งานหลายแล้ว อันนี้มาตลาดตอนเย็นนะคะ เพราะว่าตลาดนู้นเจ้าหมูปิ้งไม่มา มาตะเวนดูเจ้านี้ แถวนี้จะมีไหม เยอะหลายร้านอยู่
เออป้า
กล้วยหอมก็มี
เอาก็ได้แต่มันไม่สุกนะมันสุกยังเนี่ย
สุกแล้วค่ะพี่
อย่า
จ้ะสุกพร้อมกิน พร้อมกินทุกลูกนะ
เอานี้ก็ได้มั้งกินได้เลยนะโอ้ยมันจะหลุดเลยเฮ้ย
จ้านี่กินได้เลย อ่ะก็ว่าไม่สุกเด้อันนี้ก็สุกแล้วเนี่ย <laughs> ค่ะ
ขั้วมันจะหลุดเอาค่อยๆจับเลย เดี๋ยวขั้วมันจะหลุด
เมื่อวาน
หวีเท่าไหร่นะ
จ้ะอันนี้ 35จ้ะสองแถวนี้35อันนี้40จ้ะ
นี้เยอะ
ค่อยๆย่านมันหลุด
ยานมันหลุด
โอเค
ทีเดียวเหรอ
ทีเดียว วันนี้คนน้อย มาแล้วเอาป่ะเดี๋ยวอันนี้ไว้ในรถก่อน
ไม้เท่าไหร่คะ
อันนี้5 บาทค่ะอันนี้10 บาท เอาไหนลุงอ่ะ
เอาอันนี้ค่ะหมดเลย
จ้ะอันนี้ไม้หนึ่ง
ข้าวเหนียว2 ห่อ
ข้าวเหนียว2 ห่อ ข้าวเหนียว2 ห่อเท่าไหร่
40 55 65 บาท
ถ้าเมื่อกี้ได้มา65 บาทไม่พอดี
กลับจากตลาดแล้วล่ะค่ะทุกคน ให้ดูบรรยากาศสองข้างทาง ไปตลาดรีบๆ กลับแล้วค่ะกลับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ให้ดูบรรยากาศยามเช้า ไปตลาด ตอนเช้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ลงไป นี้